อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
คุณผู้ชมเจ้าปิ้งมาในช่วงของอูจ๋าสนทนากันเนาะช่วงนี้หลายๆคนบอกว่าเรื่องของการไปแอลเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยเหมาะเลยอยากจะไปเพราะหลายๆอย่างมันคลี่คลายลงไปแล้วแต่ที่จะมาบอกเล่ากันนะเจ้าคุณผู้ชมเพราะว่าเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวแบบใหม่เป็นเรื่องของการท่องเที่ยวสีเขียวโดยทางกฟผ.ตอนนี้เปิดมีการพัฒนา
ครับ
SmartGrid SmartGrid ก็คือเหมือนเป็นโครงข่ายอัจฉริยะโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะเปิดมีการผสมผสานเรื่องเทคโนโลยีกันเข้ามาเปิ่นจะมีการสนับสนุนพัฒนาจะได้แล้วมาหนุนในเรื่องของการท่องเที่ยวสีเขียวจะได้วันนี้เราจะได้อู้จ๋ากับผู้ร่วมรายการของเราคุณอนุศักดิ์จันทคลามเจ้าหัวหน้าโครงการนำร่องการพัฒนา
อืม
SmartGrid ตีจังหวัดแม่ฮ่องสอนอู้จ๋ากับเราผ่านทางระบบซูมนะเจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
ทั้งสองท่านนะครับ คุณปัจจยานะครับกับคุณหทัยชนกนะครับ จาก เอ็ม บี ที ช่อง สิบเอ็ด นะครับ ก็ผมอนุศักดิ์จันทคามนะครับ ก็เป็นหัวหน้าโครงการ SmartGrid ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ จริงๆแล้วเมื่อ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 กุมภาปีหกสี่นะครับผมผมเองก็เคยไปไปเข้ารายการ
เจ้า
ที่ เอ็ม บี ที ช่อง สิบเอ็ด ที่เชียงใหม่นะครับให้ให้ให้สัมภาษณ์นะครับ
อืม
แล้วก็
เจ้า
ตอนนั้นเนี่ยโครงการยังยังยังไม่เกิดนะครับ เป็นการการเตรียมพื้นที่อย่างเดียวนะครับ ปัจจุบันเนี่ยโครงการเราแล้วเสร็จไปกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ตัวระบบ SmartGrid เองนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ เป็นเป็นส่วนในการเชื่อมโยงโครงข่ายนะครับโรงไฟฟ้าขนาดเล็ก ทั้งหมดในจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ รวมถึงนะครับ รวมถึงภาคผู้ใช้ไฟก็คือเชื่อมโยงที่การไฟฟ้าภูมิภาคนะครับ ทำไมถึงเรียกว่า smart เนื่องจากว่าการจ่ายไฟนะครับ
เจ้า
ตรงนี้เนี่ยนะครับจะเป็นระบบที่มีการสื่อสารสองทางนะครับ ก็คือมีการเชื่อมโยง
ครับ
เหมือนกับว่าเป็นการคุยกันระหว่างโรงไฟฟ้านะครับ
เจ้า
กับทางผู้ใช้ไฟนะครับ เพื่อที่จะให้เกิดการใช้พลังงานให้มีประสิทธิภาพสูงสุดครับอันนี้คือ
อ๋อนะเจ้าบอกก่อนเฮาอู้กันไปตอนตียังกำลังเตรียมพื้นที่กันอยู่ตอนนี้
อืม
ครับ
ดำเนินการแล้วเสร็จไปละสักประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
คุณอนุศักดิ์ก็ได้เล่าถึงระบบ SmartGrid ให้เฮาได้ฟังกันแล้วขอฮื้อเล่าได้ย้อนฮื้อเฮาได้เข้าใจกันแหมสักน้อยที่มาของโครงการวัตถุประสงค์จะได้ตีเฮาถึงเริ่มพัฒนาระบบ SmartGrid นี่เจ้า
จริงๆโครงการ SmartGrid นะครับ เป็นโครงการของภาครัฐนะครับ
เจ้า
มาจากแผน พี ดี พี สองพันสิบแปด Division หนึ่ง นะครับ ซึ่งโครงการเนี่ยนะครับมาเริ่มตั้งแต่ปี ห้าเก้า แล้วนะครับ ปัจจุบันภาครัฐกำลังพัฒนานะครับ เรื่องของ เรื่องของการใช้ไฟอย่าง เราเรียกว่าอย่างชาญฉลาดนะครับใช้ไฟให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ
อืม
เพื่อจะนำมาระบบตัวนี้เนี่ยนะครับมาใช้ในจังหวัดที่มีปัญหาเรื่องไฟตกไฟดับนะครับ ซึ่งซึ่งแม่ฮ่องสอนเองนะครับ เราจะมีปัญหาเรื่องเดี๋ยวเดี๋ยวไฟกระตกไฟกระดับนะครับ
อืม
เนื่องจากเนื่องจากว่า สายส่งของการไฟฟ้าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตในประเทศไทยเองนะครับ ยังเข้ามาไม่ถึงแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็จะเป็นระบบไฟการไฟฟ้าภูมิภาคนะครับ ซึ่งจะต้องวิ่งผ่านป่าผ่านเขามานะครับ เวลาฝนตกทีนึงครับเวลา
อืม เจ้า
ฝนตกดินโคลนถล่มหรือว่าอาจจะเป็น ไฟไหม้เผาป่านะครับ ตรงนี้ทำให้เกิดการทริปครับของของระบบของการไฟฟ้าภูมิภาคนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว smart grid เองเนี่ยนะครับ ก็จะมาสร้างแหล่งพลังงานใหม่นะครับ ซึ่งซึ่งแบ่งเป็นแหล่งพลังงาน จากโซล่าโซลาร์เซลล์นะครับ เราเราเราทำขึ้นมาสามเมกะวัตต์นะครับ ในในขณะเดียวกันสิ่งที่พิเศษก็คือ เรามีแบตเตอรี่นะครับ
อืม
ในการสำรองไฟนะครับ เช่นลองลองนึกภาพว่าเวลาไฟฟ้า ไฟฟ้าดับปั๊บเนี่ยนะครับ ตัวแบตเตอรี่เราเนี่ยจะพยายามจ่ายเข้าไปในระบบของ
เจ้า
ของจังหวัดนะครับ
อืม
หลังจากที่แบตเตอรี่จ่ายเนี่ยเราจะพยายามสื่อสารให้โรงไฟฟ้าขนาดเล็กที่มีอยู่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ขึ้นมาช่วยนะครับ ช่วยจ่ายไฟในส่วนของผู้ใช้ไฟที่มีความสำคัญอย่างเช่นอาจจะเป็นโรงพยาบาลก็ดี ไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการก็ดีอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้จะเป็นการ ลดความเดือดร้อนนะครับ ในเรื่องของ ไฟตกไฟดับของจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้นะครับ อันนี้คือที่มา
เจ้า
ครับ
อ๋อ เพราะฉะนั้น
ในขณะเดียวกันครับ
เจ้าเชิญเชิญต่อได้เลยเจ้า
ครับเอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัว smart grid นะครับเอ่อผมผมผมเคยเคยเคยเรียนไป ครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อให้สัมภาษณ์ครับว่าตัว smart grid เองเราเราประกอบด้วยด้วยด้วยสี่ smart นะครับเรามีอยู่สี่ smart นะครับ ก็คือหนึ่งของตัว Smart System Smart Energy นะครับ ซึ่ง Smart System Smart Energy เนี่ยจะเป็นส่วนของ เอ่อการดูแลผู้ใช้ไฟป้องกันไฟปัญหาไฟตกไฟดับนะครับ ในขณะเดียวกัน เมื่อเมื่อเรามีการสร้างแหล่งผลิตนะครับ เราก็จะมีการแหล่งผลิตที่เป็นพลังงานสะอาดนะครับ เราก็จะมีการส่งเสริมเรื่องของความเป็นจังหวัดสีเขียวแม่ฮ่องสอนนะครับ เราก็จะมีเรื่องของ Smart City เข้ามานะครับ ในเมื่อมี Smart City เข้ามาแล้วนะครับทำอย่างไรถึงจะให้ประชาชนนะครับได้เข้าใจถึงระบบ Smart Grid ที่เราดำเนินงานอยู่นะครับ เราก็จะมีศูนย์เรียนรู้นะครับ เราจะมีศูนย์ Smart Learning ส่วนหนึ่งนะครับ เราก็จะมีการสร้างศูนย์เรียนรู้ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยขึ้นที่ที่ที่แม่ฮ่องสอนนี้นะครับ เพื่อที่จะ เป็นการให้ความรู้นะครับ กับประชาชนนักเรียนนักศึกษาหรือผู้ที่มาสนใจนะครับ ศูนย์เรียนรู้ตัวนี้เนี่ย นอกจากให้ความรู้ในเรื่องของ Smart Grid แล้วนะครับ ยัง ยังให้ความรู้ในส่วนของ ความเป็นแม่ฮ่องสอนนะครับ
อืม
คือคือแค่มาในศูนย์เรียนรู้ที่เดียวนะครับเราจะเรียนรู้เรื่องแม่ฮ่องสอนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมวิถีชีวิตของคนแม่ฮ่องสอนนะครับที่นี่เราจะรวมที่เดียวกันนะครับเอ่อผมผมเข้าใจว่าทางพิธีกรเองหรือท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะเคยไปศูนย์เรียนรู้การไฟฟ้านะครับของกฟผนะครับที่ที่เชียงใหม่ก็จะมีอยู่ที่แม่ออนนะครับแม่ออน
อ๋อ เจ้า
ตัวนั้นเป็นศูนย์เรียนรู้แห่งที่เจ็ดนะครับ ที่แม่ฮ่องสอน
อ๋อ
อืม
เนี่ยจะเป็นศูนย์เรียนรู้แห่งที่แปดนะครับ
อ๋อ
ปัจจุบันนี่ศูนย์เรียนรู้เราก่อสร้างไปแล้วประมาณ เก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคาดว่าคาดว่าจะเปิดศูนย์เรียนรู้ได้ประมาณ พฤษภาคมครับ
เจ้า
ผมไม่ให้บริการ
หลายคนอาจจะบ่ฮู้เลยนะเจ้าว่าการไฟฟ้าก็มีศูนย์เรียนรู้
เออ ครับ
<laughs> ศูนย์เรียนรู้ให้เราได้เข้าไปเรียนรู้โตยนะเจ้าเนาะ
ครับ
อ๋อ
ครับ พูดถึง ถึงการให้บริการ ตอนนี้เริ่ม เริ่มให้บริการในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วแม่นก่อครับ หลังจากที่โครงการเริ่มมีการดำเนินการนะครับ
เอ่อโครงการนะครับเอ่อจะมีอยู่ส่วนหนึ่งนะครับในการส่งเสริมความเป็นสีเขียวในจังหวัดของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับก็คือเราจะมีเรื่องของเอ่อ
อืม
เอ่อสถานีชาร์จ
อืม
ไฟฟ้านะครับเอ่อเรามีเรื่องของรถรถบัสไฟฟ้านะครับ
อ๋อ
เอ่อสองคันนะครับเรามีเรื่องของจักรยานไฟฟ้ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าตรงนี้เราเรามีเพื่ออะไรนะครับเรามีเพื่อที่จะ เป็นตัวนำร่องของการใช้ยานพาหนะยานพาหนะนะครับในการลดในส่วนของการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์นะครับรวมถึง จะทำให้ นักท่องเที่ยวนะครับ ประชาชนในจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะมีความตื่นตัว
อื
ครับในการใช้พลังงานสะอาดนะครับ
ม
ตัว ตัว Smart Grid เองนะครับในส่วน Smart City เนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยเราเราเราได้สร้างสถานีชาร์จไฟฟ้านะครับไปไว้ที่หนึ่งนะครับก็คือที่ ในในในจุดจังหวัดนะครับซึ่งเป็นของ อิเล็ก นะครับปัจจุบันเราเปิดใช้งานแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ประชาชนนักท่องเที่ยวนะครับที่มีรถไฟฟ้าเนี่ยมาแม่ฮ่องสอนไม่ต้องกลัวนะครับเรามีสถานีชาร์จแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
ที่นี่นะครับ
ครับ
เจ้า
ในจังหวัดครับ
กำลังจะถามท่านต่อเลยครับว่า ตอนเนี้ยหลายท่านน่ะนะครับเริ่มจะใจ๊รถไฟฟ้า
รถไฟฟ้าละอืม
ทีนี้สามารถจะไปใจ๊บริการที่นี่ได้เลยก่อเอะครับ
เฮามีค่าใช้จ่ายก็เจ้า
ได้ครับ เออตัวตัวสถานีชาร์จเนี่ยครับจริงๆเออเป็นของโครงการนะครับแต่ว่าเป็นเป็นของ อี เล็ก อี เล็ก ซึ่งเป็นของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเองนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นการให้บริการทั่วๆไปก็คือเอ่อเรท ถ้าถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นประมาณเจ็ดบาทนะครับการชาร์จตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่มีรถไฟฟ้าเนี่ยซึ่งเขามีความคุ้นเคยกับสถานีชาร์จอยู่แล้วนะครับเขาจะมีเขาจะมีตัวตัวแอปแอปพลิเคชันนะครับเขาก็จะไปใช้งานได้เลยที่แม่ฮ่องสอนนะครับ
อ๋อ เจ้า อืม นะเจ้า จัดเหมาะเลยเพราะว่าแม่ฮ่องสอนบางคนบอกว่าไกล กว่าจะไปนี่บ่ฮู้ว่าจะไป ชาร์จไฟฟ้าตีไหนจะได้กันได้พ่อง แต่ปลายทางเมื่อไปถึงแล้วเนี่ยเฮามีสถานีมีจุดตีฮื้อบริการกันอยู่ ถามทางด้านของคุณอนุสักษ์เพิ่มเติมที่เขาบอกว่าถ้าเขาพัฒนาระบบ SmartGrid แล้ว จะไปช่วยส่งเสริมจะไปหนุนในเรื่องของการท่องเที่ยวสีเขียว ขยายความตรงนี้แหมสักน้อยว่าเฮาไป หนุนเรื่องของการท่องเที่ยวสีเขียวจะใดเจ้า
ก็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 คืออย่างนี้นะครับตัว เอ่อนอกจากสถานีชาร์จแล้วนะครับ สถานีชาร์จแล้วเนี่ยเรายังมีรถ เอ่อรถ อี วี บัสนะครับก็คือรถบัสไฟฟ้าเนี่ยครับเป็นไฟฟ้า
อื ม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเรามีรถบัสไฟฟ้า ยี่สิบสี่ ที่นั่งนะครับสองคัน
อืม
นะครับที่ให้บริการถามว่าให้บริการอะไรนะครับเราจะให้บริการเอ่อนักเรียนนักศึกษานะครับนักท่องเที่ยวผู้ที่สนใจนะครับในการเข้ามาดูงานที่ศูนย์เรียนรู้นะครับ ซึ่งซึ่งเราเอ่อเราจะมีรถบัสตัวนี้เนี่ยบริการฟรีนะครับเช่นเช่นเอ่อ ถ้ามีนักท่องเที่ยวนะครับอยู่ที่อาจจะอยู่ที่พักที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะครับต้องการจะมาเที่ยวศูนย์เรียนรู้
อ่า
นะครับหรือต้องการที่จะไปแหล่งท่องเที่ยวต่างๆก็สามารถใช้บริการรถ อี บัสตัวนี้ได้นะครับเราจะจัดให้แล้วก็
อืม
อืม
ฟรีด้วยนะครับรถบัสบริการนี้นะครับไม่มีการคิดค่าใช้จ่าย
เจ้า
อ๋อ
แต่แต่หลักๆแล้วคือเฮาจะฮับนักท่องเที่ยวมาแอ่วในศูนย์การเรียนรู้ของของเฮาแม่นก็เจ้า
ครับ เอ่อรถ อี บัส สองคันนี้เราจะจอดที่ศูนย์เรียนรู้ครับ เรามีสถานีชาร์จ
อ๋อ
ไฟฟ้าอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้ด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากนักท่องเที่ยวแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาเองนะครับที่ต้องการจะมา
อ๋อ ครับ
เรียนรู้เรื่องของ smart grid นะครับ หรือจะมาเรียนรู้ในเรื่องของสิ่งต่างๆหรือยังเรายังมีเรื่องการละเล่นหลายๆอย่างที่อยู่ในศูนย์เรียนรู้นะครับเบ็ดเสร็จนะครับตรงนี้เนี่ยก็ ติดต่อมาที่ ที่คงเอ่อที่ที่ที่ทางกฟผ.นะครับซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่นะครับในการส่งรถไปไปรับมานะครับ ไปรับเข้ามาชม
เจ้า เจ้า ชาวแม่ฮ่องสอนได้ฟังตอนนี้ก็เริ่มอุ่นใจแล้วนะเจ้าว่าในเรื่องของไฟตกไฟดับอะไรอย่างต่างๆที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่เนี่ยมันก็จะน้อยลง แม่นก็เจ้า
ครับครับก็จะช่วยเป็นการบรรเทานะครับแต่ว่าคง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 ไม่ถึงขนาด
<laughs> มันก็
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เจ้า
ก็จะช่วยบรรเทาในส่วนที่เกิดปัญหาตรงนี้ขึ้นนะครับ
อืม
เจ้า
จริงๆแล้วเอ่อ ตรงนี้ศูนย์เรียนรู้เรานี่ใกล้เสร็จนะครับแล้วเราก็ทำไว้ค่อนจะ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 สวยนะครับแล้วก็เป็นที่น่าติดตามติดใจพอสมควรนะครับถ้ายังไงก็แล้วแต่นี่ถ้าแล้วเสร็จก็ก็ขอ
อื ม
ขอเชิญนะครับขอเชิญมามาเยี่ยมชมศูนย์กันได้
ครับ
เจ้า แล้วมันมีความแตกต่างกับระบบไฟฟ้าปกติจะใดเจ้า คุณผู้ชมฝากถามเข้ามาว่าเป็นระบบไฟฟ้าปกติกับ เอ๊ะถ้าเป็น SmartGrid มันมันมีความแตกต่างกันจะใด
เอ่อคืออย่างนี้ครับคือคือ smart grid เนี่ยนะครับคือคือคือเหมือนกับว่าเอ่อถ้าถ้าแม่ฮ่องสอนเนี่ยเวลาเราไฟไฟดับปั๊บเนี่ยนะครับเวลาไฟดับปุ๊บแล้วเราก็จะไม่มีไฟใช้เลยนะครับก็จะเกิดปัญหาไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลก็ดีกำลังรักษาผู้ป่วยนะครับหรือว่าการเก็บวัคซีนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยผู้ป่วยที่กำลังผ่าตัดอยู่นะครับตรงนี้เนี่ยก็ก็จะเป็นปัญหาทันทีนะครับเอ่อตัวตัวโครงการ
อืม
smart grid เองนะครับตรงนี้เนี่ย เอ่อเราเข้ามาหนึ่งก็คือเรามาเสริมนะครับแหล่งผลิตนะครับที่เป็นพลังงานสะอาดนะครับก็คือที่เป็นส่วนของโซลาร์เซลล์นะครับ ในขณะเดียวกันอย่างที่ผมบอกว่าเรามีแบตเตอรี่ในการจ่ายไฟ
เจ้า
อืม
เข้าไปช่วยสนับสนุนนะครับตัวจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะในเขตอำเภอเมืองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ความแตกต่างก็คือ ถ้าไฟแม่ฮ่องสอนดับนะครับเรายังมีไฟที่อยู่ใน ในพื้นที่นะครับในการหล่อเลี้ยงนะครับในการหล่อเลี้ยง
ครับ
เจ้า
คนในแม่ฮ่องสอนอยู่นะครับโดยเฉพาะส่วนที่เป็น ส่วนราชการโรงพยาบาลนะครับที่สำคัญสำคัญ
อ๋อ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับการจัดการของการไฟฟ้าภูมิภาคด้วยนะครับเพราะว่า
อืม
อืม
เราจ่ายเราจ่ายส่วนนี้ให้กับการไฟฟ้าภูมิภาคนะครับ
อ๋อ
โดยมีการสื่อสารสองทางนะครับ
อ๋อ
เจ้า
ครับ
แล้วแล้วเฮาอยู่อยู่อยู่ด้วยกันอยู่ใกล้กันหรือเฮาแยกกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเลยเจ้า
เอ่อตัวการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยเอ่อจุด จุดจุดที่เป็นตัว load center นะครับจุดที่เป็นส่วนของศูนย์รวมการตัดต่อหรือการจ่ายไฟอยู่ที่จังหวัดจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับส่วนที่ที่ SmartGrid เองนะครับเราจะอยู่ที่ตำบลผาบ่องนะครับก็คือเอ่อจะห่างออกมาประมาณสิบ สิบห้ากิโลเมตรนะครับ
อ
อื
ืม
นี่แต่เราก็จ่ายไฟเข้าระบบส่งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ
ม
เจ้า อ๋อหมายถึงว่าอันตัว SmartGrid ของเฮาเนี่ยเฮาจะส่งไฟไปตีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก่อน
ใช่ครับภูมิภาคใช่ครับใช่ครับ
อ๋อบ่ได้ว่าเป็นตัวเฮาตีกระจายไฟเองเลยนะเจ้า
เพราะว่าใน ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับเพราะว่าเราเราเราการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเองเนี่ยเราเราไม่มีส่วนที่จะต้องจ่ายไฟตรงให้กับประชาชนนะครับ
อืม
เราจะต้องจ่ายไฟให้กับการไฟฟ้าภูมิภาคครับก็คือเอ่อการไฟการไฟฟ้าภูมิภาคนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ที่ที่ตัวเชียงใหม่ก็ดีแม่เมาะก็ดีหรือว่าที่ลำปางก็ดีหรือที่กรุงเทพก็ดีนะครับเราจะสร้างแหล่งผลิตนะครับ
อืม อ๋อ
เจ้า
แล้วเราจะขายไฟให้กับทางการไฟฟ้าภูมิภาคหรือการไฟฟ้านครหลวงนะครับเพื่อที่จะ
อ๋อ
กระจายไฟให้กับประชาชนอีกครั้งหนึ่ง
เจ้า
ครับ โอเคครับ
ถามเพื่อความเข้าใจแหมสักน้อยเจ้าคุณอนุศักดิ์เท่ากับว่าการตีเฮาจะ อ่ะจ่ายไฟไปฮื้อทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะต้องเป็นช่วงที่เปิ่นไฟตกไฟดับแล้วเฮาก็จะเอาไฟจากแบตเตอรี่ที่เฮามีเนี่ยกระจายไปฮื้อเปิ่นจะอี้กะเจ้าหรือหรือว่าทุกวันนี้เฮาก็กระจายไฟไปฮื้อเปิ่นอยู่แล้ว
เอ่อ ครับ ทุกโดยทุกวันนี้นะครับเราการจ่ายไฟจากโซล่านะครับเรามีโซล่าเราผลิตโซล่าเราก็จะจ่ายเสริมเข้าไปแล้ว
อ๋
ครับ
นะครับ
อ
ในขณะที่พอไฟตกตกปั๊บเนี่ยนะครับเราเราจะมีแบตเตอรี่ซึ่งเก็บพลังงานไฟฟ้าอยู่นะครับ
อืม
อืม
ขนาดสักสี่เมกะวัตต์ในสิบห้านาทีนะครับก็จะจ่ายไฟเสริมเข้าไปทันทีนะครับต้องไฟตก
เจ้าเสริมซึ่งกันและกันไปตอนนี้โครงการ
ครับ
ใช่ครับ
ดำเนินมากว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแหมสิบเปอร์เซ็นต์ตีเหลือยังยังเหลือยังข้างอะอย่างจะใดเจ้า
เอ่อเรายังมีส่วนของ Smart City หลายๆเรื่องที่เรายังทำให้เราเสร็จนะครับตัวนี้
เจ้า
ในส่วนของตัว ตัว Smart Energy กับ Smart System ที่แก้ปัญหาไฟดับไฟตกเนี่ยนะครับเราคาดว่าไม่เกินเมษายนจะเราเสร็จนะครับ
อ๋อ
สำหรับเรื่องของศูนย์เรียนรู้นะครับเราคาดว่าในเดือนพฤษภาคมเราจะให้บริการได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Smart City เองนะครับปัจจุบันรถ อี วี Bus เรายังไม่เข้ามานะครับแต่ว่าอยู่ระหว่างดำเนินการอยู่นะครับ ในส่วนของ ในส่วนของการทำระบบของ Smart Lighting ก็ดีในส่วนของการทำ Billboard ก็ดีนะครับหรือในส่วนของการการทำ เรื่องของ ระบบที่ช่วยเสริมความเป็นเมืองสีเขียวนะครับอันนี้เราอาจจะแล้วเสร็จ อีกประมาณ ถึงมิถุนายนนะครับเพราะเนื่องจากว่าบางงานยังอยู่ในกระบวนการจัดหาผู้รับผู้รับจ้างอยู่
เจ้า แต่ยังไงก็คาดว่าจะแล้วเสร็จในปีนี้ ปีหน้าแน่นอนนะเจ้า
เอ่อแล้วเสร็จในปีนี้แน่นอนครับเรา
ปีนี้แน่นอนอ่า
อ๋อ
เราคาดว่าไม่เกินเดือนกันยายนนี้นะครับทุกอย่างจะแล้วเสร็จนะครับ
ครับ
เจ้า
แต่เปิงใจตัดสถานีจ่ายไฟฟ้าเนี่ยครับ
เสร็จ
เพราะว่าตอนนี้หลายท่านเริ่มมีใจรถไฟฟ้ากันสามารถจะไปใช้บริการจุดที่นี่ได้นะครับ
เนาะ
ก็เป็นโครงการดีๆ แล้วเป็นการช่วยกันสร้างมลพิษที่ดีโดยสำหรับโครงการดังกล่าวนี้เนี่ยนะครับ
อืม
แล้วอนาคตจะมีการขยายไปหลายๆพื้นที่โดยนะครับ
แม่น
คุณอนุศักดิ์ครับ
เนาะ แล้วก็จัดดีเลย
เมื่อเมื่อคืนครับเมื่อเมื่อคืนก็มีรถมาชาร์จนะครับจริงๆเรามีรถไฟฟ้ามาชาร์จทุกทุกวันแหละครับตอนนี้
ครับ อ๋
อ๋อเฮา
เพราะว่า
อ
เฮาเปิด
คือเนื่องจากว่า
เจ้า เปิดฮื้อชาร์จได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะเจ้า
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ่า ครับ ก็สามารถไปใช้บริการได้เนาะ กฟผ.พัฒนา SmartGrid หนุนการท่องเที่ยวสีเขียว ยินดีนักๆเลยครับ วันนี้คุณอนุศักดิ์ได้มาอู้มาจากัน
ครับผม
ถ้าเปิดเป็นทางการ คงได้อู้กันเติมนึงตัว
เนาะ พี่น้องประชาชนได้ประโยชน์นักเลยนะเจ้า แล้วก็ไปตีศูนย์การเรียนรู้ก็จะได้ข้อมูลแหมนักเลยเหมือนกันนะเจ้า
ครับทุกทุกทุกอย่างที่เราดำเนินการไปจะอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้เลยครับ เราจะไปหนึ่งก็คือเรียนได้เรียนรู้ด้วยได้สนุกด้วยนะครับแล้วเราอยู่รวมถึงเรายังได้ไปเรียนรู้เรื่องของวิถีชีวิตของคนแม่ฮ่องสอนของคนไทย
อ๋อ อืม
อืม
ใหญ่นะครับหรือช
อืม
ครับ
าติพันธุ์นะครับที่มีที่มีอยู่หลายชาติพันธุ์อยู่ในแม่ฮ่องสอนนะครับไปดูที่ศูนย์เรียนรู้ได้ที่เดียวเลย
เจ้า
ครับ เอาละครับ วันนี้ต้องยินดีนักๆนะครับ คุณอนุศักดิ์จันทราม หัวหน้าโครงการนำร่องพัฒนา SmartGrid ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนที่ได้มาอู้มาจากกันยินดีนักๆครับ
ขอบคุณเจ้า
ยินดีครับสวัสดีครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ ไปที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน รถไฟฟ้าไปชาร์จได้เลย
เออเราไปตีศูนย์การเรียนรู้ได้เลยนะเจ้าคุณผู้ชม
ครับอ๋อ ครับ
บ่ใจฮื้อเฮาไปเรียนรู้แค่เรื่องของโครงข่ายไฟฟ้าเรื่องของ SmartGrid ต่ออันเนาะ วิถีชีวิตความเป็นอยู่ศิลปะวัฒนธรรม
เรียบร้อยใช่ไหมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้เลยนะเจ้าก็ถือว่ารวมครบจบที่เดียว
ครับ
อ่ะฝากไปตัวนะเจ้าเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเปิดครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเปิดมีโครงการอะไรยังมีสามารถตรงไหนมาฝากหมู่เฮาเดี๋ยวจะได้อุจจาและก็ติดตามโครงการกันต่อไปเจ้า
ช่วงนี้ยังกัดกับเดียวครับ ช่วงหน้าปิกมาช่วงท้ายของรายการแล้วครับ
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ภาคเหนือ